สวัสดีครับสวัสดีแฟนหมัดมวยทุกๆท่านครับคลิปนี้ครับก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้านะครับในรายการมวยไทยเจ็ดสีครับสำหรับรายการมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับจากเวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับถ่ายทอดสดครับทางช่อง เจ็ด เอช ดี ครับหมายเลข สามสิบห้า นะครับเริ่มถ่ายทอดสดครับตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับก็ยังเป็นการจัดการแข่งขันในระบบปิดเช่นเคยครับสำหรับรายการมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับ ก่อนที่จะไปให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้ครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักครับปักจกสองสี่นะครับมวยปักจกระบบอัตโนมัติครับฝากถอนโอนไวนะครับเปิดให้เล่นทุกยกนะครับเปิดราคากลางอากาศนะครับให้ท่านได้ออกตัวบางทุนครับขั้นต่ำสิบบาทนะครับราคาส่งตรงจากเวทีเลยนะครับการเงินมั่นคงผมการันตีได้นะครับถ้าเกิดว่าแฟนหมัดมวยท่านใดที่สนใจครับก็สามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามกันก่อนได้นะครับที่ แอท พี เค สองสี่ นะครับต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับท่านต้องบอกว่าเลือดมวยไทยแนะนำมานะครับรับประกันการเงินมั่นคงไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับปักยกที่การเงินมั่นคงที่สุดในชั่วโมงนี้ต้องเป็นปักยกสองสี่เท่านั้นนะครับก็ขอฝากก็ด้วยครับสำหรับ แอท พี เค สองสี่ นะครับ ถ้าพร้อมแล้วครับไปดูกันที่คู่ที่หนึ่งเลยครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเพชรสวนหลวงรถยกนะครับพบกับแสนกล้าหนุ่มบางกะดีครับในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงครับเพชรสวนหลวงรถยกนะครับนักชกวัยสิบห้าปีครับจากจังหวัดนครราชสีมานะครับก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวเลยนะครับสำหรับเจ้าเพชรนะครับเปิดเกมเดินเสียบเดินแทงแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับกล้าแลกกล้าบวกนะครับเป็นมวยปอดแย่ปลายแรงนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์สารวัตรเสือครับ ไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็เอาชนะคะแนนฤทธิชัยสอสมานกามินครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ ส่วนคู่ชกครับเป็นแสนกล้าหนุ่มบางกะดีครับนักชกวัยสิบห้าปีนะครับจากนครราชสีมาครับ ก็เป็นมวยขวาครับสำหรับทางด้านของแสนกล้านะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับเตะขวาต่อยขวานะครับอาวุธหลากหลายรวดเร็วนะครับหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนะครับ ไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็เอาชนะคะแนนเพชรสวนหลวงรถยกครับคู่ชกในวันนี้ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับก็เป็นคู่มวยแก้มือหลังตานะครับก็เป็นทางด้านของเจ้าแสนกล้านะครับที่เคยเอาชนะมาได้ในวันนั้นนะครับประเภทจังหวะฝีมืออาวุธหลากหลายจุกจิกเนี่ยก็ต้องอยู่ที่เจ้าแสนกล้านะครับประเภทมวยเข่าเปิดเกมกล้าแลกกล้าบวกนะครับหัวจิตหัวใจดีเนี่ยอยู่ที่ทางด้านของเจ้าเพชรนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับเบื้องต้นครับผมยังชอบไปที่ทางด้านของแสนกล้าหนุ่มบางกะดีนะครับจังหวะฝีมือดีกว่านะครับดักเตะดักแทงไม่แรงไม่บวกนะครับทีต่อทีมองว่าไวกว่านะครับอาวุธหรือว่าหลากหลายจุกจิกนะครับชอบไปที่มวยที่เคยชนะมาครับชอบไปที่แสนกล้าหนุ่มบางกะดีครับวันนี้จะเอาชนะทางด้านของเพชรสวนหลวงรถยกย้ำเขียนไปได้นะครับสำหรับคู่ที่หนึ่งครับออกชอบไปที่แสนกล้าหนุ่มบางกะดีนะครับ มาดูกันที่คู่ที่สองของรายการครับเก้าล้านสจแดนระยองนะครับพบกับอาลีฟสอเดชพันธ์ครับในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงครับเก้าล้านสจแดนระยองครับนักชกวัยสิบแปดปีนะครับจากจังหวัดจันทบุรีครับ ก็เป็นมวยขวานะครับรูปร่างสูงยาวเลยนะครับสำหรับเจ้าเก้าล้านนะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องครับเตะขวาต่อยขวานะครับซ้ายหน้าเตะถีบรุนแรงนะครับวงในมีขวางเสียบขวางแทงนะครับอาวุธหลากหลายนะครับเป็นมวยฟอร์มสดนะสำหรับทางด้านของเจ้าเก้าล้านนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็เอาชนะคะแนนเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับ ส่วนคู่ชกครับเป็นอาลีฟสอเดชพันธ์ครับนักชกวัยยี่สิบปีนะครับก็เป็นนักชกลูกครึ่งไทยมาเลเซียนะสำหรับเจ้าอาลีฟนะครับก็เป็นมวยฝีมือครับรูปร่างสูงยาวนะครับดักเตะดักแทงนะครับอาวุธหลากหลายนะครับศอกสับศอกสวนนี่อันตรายเลยนะครับเป็นมวยขวาครับมีนอกมีในครบเครื่องนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอเดชพันธ์ครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็แพ้คะแนนให้กับเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับก็ฝีมือกับฝีมือนะครับประเภทสูงยาวเข่าแหลมด้วยกันทั้งคู่นะครับก็จะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับเบื้องต้นครับผมยังชอบไปที่ทางด้านของอาลีฟสอเดชพันธ์นะนะครับผมมองว่าพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์เนี่ยผมมองว่าอาลีฟเนี่ยจะได้เปรียบเวทนะนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยในช่วงหลังเนี่ยก็ถือว่าดีกว่านะครับก็ฝีมือกับฝีมือครับก็ยังชอบไปที่อาลีฟสอเดชพันธ์นะครับแต่ท้ายครับวันนี้จะเบียดเอาชนะทางด้านของเก้าล้านสจแดนระยองไปได้นะครับสำหรับคู่ที่สองของรายการก็ออกชอบไปที่อาลีฟสอเดชพันธ์นะครับ มาดูกันที่คู่ที่สามครับเป็นคู่รองของรายการครับภูมิใจไทยปกรณ์พรสุรินทร์นะครับพบกับสิงห์ดำกาแฟโฟกัสครับในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงครับภูมิใจไทยปกรณ์พรสุรินทร์ครับนักชกวัยยี่สิบปีนะครับจากจังหวัดสุรินทร์ครับ ก็เป็นมวยซ้ายครับสำหรับทางด้านของภูมิใจไทยนะจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับเตะหนักต่อยแรงนะครับวงในล็อกคอคว้าคอปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับร่างกายดีร่างกายสดนะครับแรงปลายแข็งแกร่งเลยนะสำหรับทางด้านของภูมิใจไทยนะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยปกรณ์พรสุรินทร์ครับ ไฟล่าสุดที่ชกไว้นะครับก็เอาชนะคะแนนเพชรพัทยาแฟร์เทคครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับ ส่วนคู่ชกครับเป็นสิงห์ดำกาแฟโฟกัสครับนักชกวัยยี่สิบปีนะครับจากจังหวัดนครราชสีมาครับ ก็เป็นมวยซ้ายนะครับจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องเลยนะครับสำหรับทางด้านของสิงห์ดำนะครับจังหวะสองเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับอาวุธหลากหลายนะครับหมัดศอกคมนะครับหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ พี เค แสนชัยครับ ไฟล่าสุดที่ชกไว้นะครับก็เอาชนะคะแนนเพชรพฤหัสสิทธิ์นายกทวิตพงศ์ครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับทางด้านของภูมิใจไทยนะครับประเภทสายหนักแรงครับวงนอกเตะหนักต่อยแรงนะครับต่อยท้องต่อยหน้านะครับกล้าแลกกล้าบวกนะครับวงในแข็งแกร่งแข็งแรงเลยนะครับได้เปรียบรูปร่างได้ใหญ่ได้ยาวนะครับสำหรับเจ้าภูมิใจไทยนะครับ ส่วนทางด้านของสิงห์ดำนะครับก็เป็นมวยฝีมือนะครับเป็นมวยซ้ายเช่นกันครับประเภทซ้ายจัดจ้านเลยนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยนี่ดีกว่านะครับแต่ว่าจะตัวเล็กกว่านะสำหรับทางด้านของสิงห์ดำนะครับก็ซ้ายเจอซ้ายนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับเบื้องต้นครับผมยังชอบไปที่ทางด้านของเจ้าภูมิใจไทยปกรณ์พรสุรินทร์นะครับทีต่อทีโดนต่อโดนเนี่ยใหญ่กว่านะครับได้เปรียบรูปร่างได้เปรียบช่วงชกนะครับมีนอกมีในครบเครื่องนะครับต้นๆนี่ก็มีลูกหนักขู่นะครับท้ายๆกับวงในแข็งแกร่งแข็งแรงมากนะครับจังหวะฝีมือกระดูกมวยการผ่านมวยนี่อาจจะเป็นรองครับแต่ว่าชอบไปที่ลูกแข็งแรงนะครับชอบไปที่ภูมิใจไทยปกรณ์พรสุรินทร์ครับที่ต่อที่สดกว่านะครับได้ใหญ่นะครับท้ายๆครับวันนี้จะเอาชนะทางด้านของสิงห์ดำกาแฟโฟกัสไปได้นะครับสำหรับคู่รองของรายการครับก็ออกชอบไปที่ภูมิใจไทยปกรณ์พรสุรินทร์นะครับ ก่อนไปดูคู่เอกนำรายการนะครับก็ขอฝากไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแฟนหมัดมวยท่านใดครับที่กำลังมองหามวยพักยกราคาต่อรองมาตรฐานนะครับเปิดให้เล่นทุกยกครับสามารถออกตัวบังทุนได้นะครับขั้นต่ำสิบบาทครับอยู่ที่ไหนก็เล่นได้ครับราคาส่งตรงจากเวทีเลยนะครับแนะนำให้เป็นพักยกสองสี่นะครับแอดไลน์เข้าไปสอบถามกันก่อนได้นะครับที่ แอท พี เค สองสี่ นะครับต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับมวยพักยกที่มาแรงที่สุดในชั่วโมงนี้ต้องเป็นพักยกสองสี่เท่านั้นนะครับก็ขอฝากก็ด้วยครับสำหรับ แอท พี เค สองสี่ นะครับ ไปดูกันที่คู่ที่สี่แล้วครับเป็นคู่เอกนำรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นการแก้มือล้างตานะครับแป๋งนกเขากมสิบเอ็ดครับพบกับเพชรดำเพชรเกียรติเพชรในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์นะครับ แป๋งนกเขากมสิบเอ็ดครับหรือว่าเจ้าแจ็คลูกมะขามหวานนะครับนักชกวัยยี่สิบสามปีครับจากจังหวัดตรังนะครับ ก็เป็นมวยเข่าครับสำหรับฐานะของแป๋งนะครับประเภทรูปร่างสูงยาวนะครับเปิดเกมเตะขวาต่อยขวานะครับอาวุธหนักแรงนะครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงมีนอกไม่ในครบเครื่องนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ลูกมะขามหวานนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็เอาชนะคะแนนเพชรดำเพชรเกียรติเพชรครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับ ส่วนคู่ชกครับเป็นเพชรดำเพชรเกียรติเพชรครับหรือว่าเจ้าเพชรดำไดมอนด์เก้าแปดนะครับนักชกวัยยี่สิบหกปีครับจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็เป็นมวยขวาครับสำหรับทางด้านของเพชรดำนะครับอาวุธครบเครื่องนะครับวงนอกเตะขาต่อยมัดนะครับระยะประชิดนี่มีศอกฟันที่อันตรายนะครับหัวจิตหัวใจดีนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีเก๋าเกมเลยนะครับสำหรับทางด้านของเพชรดำนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรครับเป็นมวยของคนจัดนะครับ ไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็แพ้คะแนนครับให้กับแป๋งนกเขากมสิบเอ็ดครับคู่ชกในวันนี้ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับก็เป็นการแก้มือล้างตานะครับก็เป็นทางด้านของแป๋งครับที่เคยเอาชนะมาได้ในวันนั้นนะครับได้เปรียบรูปร่างได้หนุ่มได้สดนี่ก็ต้องอยู่ที่แป๋งนะครับมีลูกหนักหัวจิตหัวใจท่าตะลหดนะครับกระดูกมวยดีนะครับหน้าเสือบรรยากาศดีเนี่ยอยู่ที่ทางด้านของเพชรดำนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับแก้มือหลังตาครับเบื้องต้นเนี่ยผมยังชอบไปที่ทางด้านของเพชรดำเพชรเกียรติเพชรนะ ผมมองว่าทีต่อทีโดนต่อโดนครับท้ายๆนะครับหัวจิตหัวใจของเพชรดำนี่จะดีกว่านะครับวันนั้นเนี่ยต้นๆถือว่ารับเยอะไปหน่อยนะครับวันนี้ผมมองว่าทีมงานน่าจะแก้เกมมาดีนะครับถ้าต้นๆนะครับไม่โดนกดนับกดน็อกแท็กไปก่อนนะครับท้ายๆครับหัวจิตหัวใจนะครับการยืนระยะนะครับผมมองว่าเพชรดำดูดีกว่านะครับชอบไปที่เพชรดำเพชรเกียรติเพชรครับวันนี้จะเอาชนะแป๋งนกเขากมสิบเอ็ดครับแก้มือล้างตาได้นะครับสำหรับคู่เอกนำรายการครับออกชอบไปที่มวยคนจัดครับชอบไปที่เพชรดำเพชรเกียรติเพชรนะครับ สำหรับตัวเดียวเน้นๆนะครับชอบที่สุดในรายการครับผมชอบไปที่คู่รองของรายการนะครับผมชอบไปที่ภูมิใจไทยปกรณ์พรสุรินทร์นะครับได้เปรียบรูปร่างนะครับได้ใหญ่ได้ยาวนะครับวงในแข็งแกร่งแข็งแรงมากนะครับทีต่อทีโดนต่อโดนครับผมมองว่าสภาพร่างกายของเจ้าภูมิใจไทยเนี่ยเขาจะสดกว่านะครับและวันนี้ชกกลางวันครับดูว่าภูมิใจไทยนี้ได้เปรียบนะครับชอบที่สุดในรายการครับชอบไปที่ภูมิใจไทยปกรณ์พรสุรินทร์ครับจะเอาชนะรุ่นพี่ครับอย่างสิงห์ดำกาแฟโฟกัสไปได้นะครับ ชอบที่สุดในรายการชอบไปที่ภูมิใจไทยนะครับ และนี่ก็เป็นทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการมวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับจากเวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับถ่ายทอดสดครับทางช่อง เจ็ด เอช ดี ครับหมายเลข สามสิบห้า นะครับเริ่มถ่ายทอดสดครับตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับจัดคู่มวยโดยทีมงานเกียรติเพชรนะครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้ครับหากว่าวาจาใดในนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องนะครับก็ต้องกราบขออภัยแฟนหมัดมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ